บรรยากาศยามเช้าครับ ในไฮ่ รดน้ำคือเก่านั่นล่ะ ใส่ปุ๋ยพร้อมหลังจากตัดหญ้าแล้ว แต่งกิ่งยอดกำลังเดิน จักหน่อยคงสิได้พ่นยาอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ เปิดตอนนี้ประมาณ 180 หัวนะครับ 160 หัว ต้นประมาณ 2 ปีนะครับ ประมาณนี้ โอเค